อย่าได้ดูถูกตัวเองครับ จงให้กำลังใจตัวเอง ให้ความเชื่อมั่นกับตัวเองครับ เราเนี่ยกว่าจะผ่านอะไรมาได้ในชีวิตในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับ เราก็เป็นคนหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับ ที่ผ่านทุกอย่างมาได้อย่างดีนะครับ พาชีวิตครอบครัวนะครับ ลูกหลาน ทุกคนที่เราดูแลเนี่ยเติบโตมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้ มีชีวิตอยู่ได้ เราเป็นคนหนึ่งที่เก่งมากๆครับ เพียงแต่ปัจจุบันตอนนี้ถ้าทำได้มากขึ้นก็คือ เราจงขยายขนาดของความคิดของเราครับ ขยายขนาดของความคิดของเราให้ใหญ่ขึ้น ให้เติบโตขึ้นนะครับ เมื่อเรามีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป้าหมายอยากจะช่วยคนที่เรารักได้มากขึ้นนะครับ เป้าหมายอยากจะให้เขาให้คนที่เรารักเนี่ยนะครับ ได้มีสิ่งที่ดีมากขึ้นนะครับ ขยายความฝัน ขยายเป้าหมายให้ใหญ่ขึ้นครับ แล้วท่านจะเห็น ปาฏิหาริย์นะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านเอง กับรายได้กับการงานนะครับ คุณภาพชีวิตทุกอย่างจะเปลี่ยนจริงๆครับทุกคนครับ ก็อยากเป็นกำลังใจทุกคนนะที่กำลังคิด อยากจะเติบโต มุ่งมั่นอยากจะเติบโตครับ จงให้โอกาสตัวเองสักครั้งครับ ที่จะเปลี่ยนแปลง ให้โอกาสตัวเองครับ ทุกคนสำเร็จได้ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ